ป้าน่ะ
ปอนปอนเขาทำอะไร นะปอน
ใส่แคมแล้วก็
ทำอะไรตัน
สปริงวาล์วเปลี่ยน เบอร์2ต้อง
เปลี่ยนแคมใหม่ เบอร์2
ของเต้าหู้แปดริ้ว
ของเต้าหู้แปดริ้ว
มันจะแรงเนาะ
NPR เต้าหู้แปดริ้ว
แล้วก็
สปริงวาล์ว
สปริงวาล์ว
ของใครของเติ้ล
แต่ไปนู่นนี่
ครับ
ถอดมาปอนปอน
ใจเย็น ปิดเพลงก่อน
ไม่เป็นไร
ใส่งี้ก็ได้เนาะไม่ต้องถอดไอ้นี่เนาะ เล็กเอาผ้ายัดที่สุดมา
โอ้ใช่หนูโอ้เที่ยง
ใส่สปริงวาล์วก่อนนะ
เปลี่ยนแคมก่อนอ่ะ
แล้วกู
หลายพรรษาแล้ว
M
ร้านมันไม่ใหญ่ตอนอยู่มามันไม่ใหญ่
น่าจะเท่าพี่ตอนนี้แหละ
อาทิตย์แกะมาดูนี่
ใช่
ตอนเนี้ย
จะแกะมาดูนะ
ตอนนี้ใช่ไม่ตอนเด็กเขาเห็น
โอ้โห นี่แหละคันนี่แหละที่ว่าแกงจะเสีย
เออ แข็งไหมทิน
ได้บอลเลย
ฮะ การเลย เปลี่ยนสปริงวาล์วด้วยนะครับ
รีบสิ ชนะได้นะ ครับตัด
อ่ะพอ ฮะ
อู้
ไป
จะอะไร นอกอยู่
แต่ทำไมใส่ท่อเดิมเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
โดนเตือนหรือเปล่า
ทำตามออเดอร์ทำตามคำสั่งนะครับ เราทำได้ทุกอย่างนะฮะให้แต่สั่งมาเลย
พี่ ไม่ว่าเอาคันนี้แข่งกับรถพิการในตอนนั้นเพราะว่ามันไม่ขนาด
ลองดูนี่
ชื่นใจ
อืม หอม เข้าชื่อแบบนี้
เราก็ดีอย่างเงี้ย เราเป๊ะอยู่แล้ว เขาเป๊ะอยู่แล้ว
เสร็จแล้วนะครับก็ทำตามคำสั่งนะครับอย่างที่น้องเขาสั่งไว้นะฮะ ก็มี เปลี่ยนแคมนะครับ ที่น้องเขาซื้อมานะครับก็เป็นของเต้าหู้8ริ้วเบอร์2นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนให้แล้วนะครับแล้วก็ สปริงวาล์ว2ตัวนะครับแล้วก็เพิ่มตัวนี้ด้วยตัวหนึ่งนะครับ เป็นเฟืองแคมแบบเจาะนะฮะแบบไล่เบานะครับ ก็ทำตามออเดอร์ตามคำสั่งนะครับ ก็ ว่ากันไป นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
กรอกเลยครับ